คุณผู้ชมครับและพบอิทธิ์พิชิตโชคของเรานะครับตอนนี้ยังอยู่กันในภารกิจตะเวนภาคกลางตอนใต้โดยศูนย์ พี เอส ไอ เพชรบุรีนะครับและตอนนี้ก็ยืนอยู่กับพี่สันของเราคนเดิมนะฮะตะเวนล่าออเดอร์หรือตะเวนมอบโชคกันดีเรา
เออรอบนี้ต้องทำให้ได้
ตอนนี้ต้องเอาออเดอร์มาให้ได้นะ
เอาเอาให้ได้
และตอนนี้เราจะเอาออเดอร์จากร้าน
โรจนภัณฑ์
โรจนภัณฑ์โรจนภัณฑ์ราชบุรีด้วยนะ และถ้าพร้อมแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ ซอเจี๊ยบ
ซอเจี๊ยบครับ
รออยู่ข้างในแล้วนะ พี่สันนำทางเลยครับ
ไปฮะคุณผู้ชมครับ ตามไปหาเจ้าของร้านซอเจี๊ยบผู้น่ารักของเรานะฮะ แล้วก็นั่งรออยู่
ตรงนี้ซอเจี๊ยบสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ นั่งอยู่กับเฮียด้วย
เฮียด้วย
อ่านั่งอยู่กับเฮียด้วยนะครับซอเจี๊ยบครับครับไหนๆเอาโชคแบบ first class มาให้แล้วเนี่ยจะให้ซอเจี๊ยบเป็นคนเลือกด้วยว่าอยากเล่นเกมอะไรซึ่งตอนนี้ตั้งอยู่ตรงนี้แล้วถ้าซอเจี๊ยบพร้อมแล้วเชิญเลยจ้ะ
มาฮะซอเจี๊ยบครับ ตอนนี้นะฮะ ข้างหน้าซอเจี๊ยบมีตะเกียบแปรงสีฟัน ลูกปิงปอง ลูกโป่งและช้อน เลือกอันไหนฮะ ยังไม่บอกด้วยนะว่าเป็นเกมอะไรเลือกแล้วถึงจะบอกอ่ะเอาแล้วครับ
เอาช้อนครับคุณผู้ชม เอาคิดว่าคงจะง่ายๆครับคุณผู้ชมครับเอาช้อนนะฮะส่วนจะเป็นเกมอะไรขอเซตแป๊บเดียวแล้วเดี๋ยวมาเจอกันพร้อมกับกติกาช่วงหน้าจ้ะ คุณผู้ชมครับและตอนนี้นะฮะซอเจี๊ยบนะครับหลังจากที่เลือกช้อนไปเรียบร้อยแล้วนะฮะก็ได้รู้ว่ามันคือเกมตักแหลกแยกสีนะครับตรงนี้มีชามอยู่ห้าใบนะครับและในนี้คือลูกสีทั้งหมด หลังจากที่ให้สัญญาณเปิดอันนี้ปั๊บมีเวลาสามสิบวินาทีที่จะตักลูกสีนี้ให้ตรงกับชามถ้าตรงเม็ดละหนึ่งคะแนนถ้าไม่ตรงลบเม็ดละหนึ่งคะแนนน้องจิมนี่นะฮะซอเจี๊ยบเขาบอกว่าคนนี้นี่เป็นมือวางอันดับหนึ่งเลยนะของร้านนี้นะเป็นทายาทเลยนะฮะถ้าพร้อมแล้วมีเวลาสามสิบวินาทีนะพี่ซันพร้อมนะครับ
พร้อมครับ
นับหนึ่ง สอง สามเริ่มครับคุณผู้ชมครับ
และเหลืออีกสามวินาทีสองวินาทีหนึ่งวินาทีและหมดเวลาเรียบร้อย
คุณผู้ชมครับ
นี่สามนะฮะนี่สามนะฮะของศูนย์เพชรบุรีนะฮะสามอันนี้ตรงนะฮะสามนะฮะเป็นหกนะครับอันนี้แดงนี่ตรงนะฮะสองสี่หก
หกกับหกเป็น 12 แต่อันนี้ครับคุณผู้ชมครับพี่สันดันไปตักสีเหลืองลงส้มนะฮะฉะนั้น 12 เหลือ สิบ เลย เหลือ สิบ แต้มเองน้องจิมถ้าพร้อมแล้วนะครับเริ่มแล้วนะฮะหนึ่ง สอง สามไปครับ ดูดูแต้มของน้องจิมในรอบแรกนั้นสอง
สี่หกอันนี้หกนะครับ อันนี้ตรงนะฮะพี่สันครับ เจ็ดนะฮะและส้มฮะสองสี่หกแปด
เก้า เจ็ดกับเก้าเป็น สิบหก ไม่มีแต้มลบด้วยและแน่นอนครับสำหรับยกที่หนึ่งนะฮะร้านโรจนภัณฑ์ชนะไปนะครับแล้วเดี๋ยวมาดูกันในยกที่สองพี่สันพร้อมแก้ตัวไหม คราวนี้ให้น้องจิมเริ่มก่อนมั่งเอาไหมเออสุภาพบุรุษครับคุณผู้ชมดูดูยกที่สองครับคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมครับถ้าพร้อมแล้วนะครับหนึ่ง สอง สามไปครับ
อ่าฮะมีเริ่มสีใหม่แล้วครับคุณผู้ชมครับและตอนนี้เวลากำลังจะหมดลงแล้วนะครับ
น้องจิมต้องเร่งมือนิดนึงแล้วฮะและเวลาหมดลงเรียบร้อยแล้วครับน้องจิมครับ คุณผู้ชมครับ ตรงนะฮะ ตรงนะฮะ
สองสี่หกเจ็ด และส้มครับส้มฮะสองสี่หกแปดสิบสิบสองสิบสี่สิบห้า
เจ็ดกับสิบห้ายี่สิบสองเลยครับพี่สันครับ ถ้าพร้อมแล้วนะครับ มีลุ้นไหม มีนะเอานะ หนึ่งสองสามไป
และฟ้าโอ้โหนี่สูตรเดียวกันเลยนะส้มกับฟ้าส้มกับฟ้าคุณผู้ชมและดูพี่สันกำลัง
จะหมดเวลาเรียบร้อยแล้วครับพี่สันครับ นับฮะเมื่อกี้เท่าไหร่ฮะยี่สิบสอง ยี่สิบสองนะฮะพี่สันทำสีฟ้าไปสี่ สี่นะครับคุณผู้ชมครับและดูนะ สีส้มนะฮะลอกข้อสอบเพื่อนก็เป็นแบบนี้นะฮะ สีส้มนะครับสองนะฮะ
สี่นะฮะหก แปดเฮ้ยเฮ้ยสิบ สิบสองสิบสี่ สิบหก
สิบแปด หมด โอ้สองสี่หกแปดสิบสิบสองสิบสี่สิบหกสิบแปดสิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง หุยคุณผู้ชมครับไม่น่าเชื่อนะฮะเมื่อกี้น้องจิมยี่สิบสองใช่ไหมฮะ อุ้ยเกมนี้เสมอครับคุณผู้ชมครับเอาละฮะถ้าพี่สันพร้อมแล้วนะฮะผมจะเริ่มจับเวลาแล้วนะครับ reset ที่ศูนย์นะครับนับหนึ่งสองสามไปครับ ไปฮะ
ครับและเหลืออีกแค่เจ็ดวินาทีเท่านั้นนะห้าสี่สามสอง
หนึ่งและกำลังจะหมดเวลาลงแล้วครับพี่สันครับไปแล้วฮะหมดเวลาครับพี่สันครับ คุณผู้ชมครับ ตอนนี้อยากได้ไหมนะครับและดูคะแนนที่พี่สันทำไปครับสองฮะ แดงสองนะครับและส้มครับโอ้โหส้มนี่ตัวขายเลยนะคุณผู้ชมครับ สอง
สี่หก แปด สิบ สิบสองสิบสี่
สิบห้าคะแนนครับ พี่สันทำไปสิบห้าคะแนนครับน้องจิมครับผมเขย่าอีกรอบครับ final round ยกสุดท้ายหรือเปล่าต้องถามน้องจิมเนาะถ้าน้องจิมพร้อมแล้วพี่ก็พร้อมแล้วเหมือนกันครับนับหนึ่งสองสามไป
คุณผู้ชมต้องได้นะและตอนนี้โอ้โหเหลือเวลาอีกห้าวินาทีครับน้องจิมครับเร็วนิดนึงครับน้องจิมครับงานนี้ต้องจบนะครับจบ
เรียบร้อยแล้วครับน้องจิมครับ โอ้ยคุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับของน้องจิมของเรานะครับนับตรงนี้ก่อนเลยนะฮะ สอง
ครับไม่มีหักนะครับสี่นะฮะหกนะครับ แปดนะครับสิบสิบสองสิบสี่คุณผู้ชมครับ นี่คือพลังหนุ่มนะฮะสิบหก สิบแปด ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด
โอ้โหน้องจิมนี่แรงไม่ตกเลยนะครับยี่สิบเอ็ดแต้มและประกาศกันตรงนี้เลยนะครับว่าร้านโรจนภัณฑ์นะครับสามารถชนะศูนย์เพชรบุรีไปอย่างขาดลอยนะครับยี่สิบเอ็ดแต้มนะครับ ครับคุณผู้ชมครับนี่แหละฮะน้องจิมของเราจากร้านโรจนภัณฑ์ร้านโรจนภัณฑ์ตั้งอยู่ตรงไหนครับน้องจิมครับ
ครับอยู่ถนนไกรเพชรครับตรงข้ามรถทัวร์ครับราชบุรี
ตรงข้ามรถทัวร์ราชบุรีมีบริการอะไรบ้างที่ร้านนี้
ครับผม อ่าอันนี้ <laughs> ให้คุณแม่ดีกว่าครับ
อ่าซอเจี๊ยบซอเจี๊ยบร้านโรจนภัณฑ์ของเรามีบริการอะไรบ้างครับ
อันดับหนึ่ง
จ้า
ขายจานดาวเทียม พี เอส ไอ
นี
พร้อม่ติดตั้งบริการทุกอย่าง
ฮะ ครับ
ค่ะ แล้วก็ ขายจานดาวขายจานดาวเทียมเสร็จก็ขายกล้องวงจรปิดขายอะไหล่ทุกอย่างค่ะ
อ๋อ ครับ บริการติดตั้งด้วย
ติดตั้งด้วยค่ะ
ใช่ไหมฮะและถ้าเกิดว่าสมมุติว่าลูกค้าอยากมาเยี่ยมที่โรจนภัณฑ์นี้มาไม่ถูกเบอร์โทรสักนิดนึงครับซอเจี๊ยบ
ใช่ค่ะ ค่ะ ก็ศูนย์แปดหนึ่งหนึ่งเก้าแปดเก้าหกหกเก้า
นี่นะฮะเดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้ข้างล่างจอด้วยนะครับและวันนี้นะครับก็ยินดีมากมายนะฮะที่ได้มาเยี่ยมร้านโรจนภัณฑ์ของเรานะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับคุณผู้ชมครับว่าเทปหน้าไปที่ร้านไหนจังหวัดอะไรเพราะว่าการเดินสายกับศูนย์เพชรบุรียังไม่จบแค่นี้ฮะแต่ว่าเราต้องตามลุ้นกันต่อไปสำหรับวันนี้ผมพิสันและก็พวกเราชาวโรจนภัณฑ์ราชบุรีทุกคนลาไปก่อนสวัสดีครั
รอ รอเสร็จ
บ
รอเสร็จได้
โดนอีกแล้วนะ สองล้านก็โดนสองชุดนะฮะถ้าสิบล้านก็คาดว่าน่าจะสิบชุด <laughs> ไม่เคยชนะเขาเลย หิวข้าวเออเดี๋ยวหิวข้าวไม่มีอะไรคุณผู้ชม